เอาละครับมาแล้วครับศูนย์ศูนย์แล้วนะครับ ฝั่งเจ้าบอลน้อยขอนแก่นได้เสิร์ฟก่อนนะครับแต่ก็เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับ เสิร์ฟมาแล้วเจ้าโกมลเปิดเจ้าโกมลยกขึ้นไปว่าไงเจ้าอิดเตะเอาโดนเกี่ยวเจ้าบอลยกเข้าไปเจ้าอ้อยเตะไปเน็ตโอ้โห ลูกลูกแต้มนะครับ เจ้าอ้อยเตะใส่เน็ตเอาแล้วเตะระเบิดเปิดแตก ลูกแรกครับเจ้าอ้อยเตะใส่เน็ตนะครับเอาแล้ว เอาออยเตะเอาโอ้ยเจ้าโกมุลเกี่ยวไม่ถูกนะครับเจ้าออยเตะแค่ประคับประคองมาก่อนนะครับเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่ หกพัน กว่าท่านแล้วนะคะ
ศูนย์ต่อศูนย์นะครับเจ้าบอลน้อยกำลังจะเสิร์ฟมานะครับ เป็นตะกร้อเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับเจ้าบอลน้อยเสิร์ฟมาเจ้าโกมลเปิดหลังเท้าแตกนะครับเปิดระเบิดเปิดแตกลูกแรกไปแล้วครับเอาแล้วเจ้าโกมลแตกลูกแรกนะครับเมื่อกี้เจ้าออยเตะใส่เน็ตลูกแรกนะครับเอา เอาทักทายเจ้าบัวขาวแล้วครับบัวขาวแชร์ด้วยนะครับเพราะว่าป๋าไลฟ์สดแชร์ไม่ได้นะครับ หนึ่งต่อศูนย์นะครับเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าอิดว่าไงเตะแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับตอนเนี้ย เอาทักทายเจ้าบัวขาวทักทายสอนรามนะครับ ทักทายสมาชิกทั้งแปดสิบเอ็ดท่านนะครับที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อ แปดสิบเอ็ดนะครับตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ เอาทักทายคุณนุกนิกนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่ที่สนามรามอินทราสี่สิบนะครับของสนามพี่สิมนะครับ พี่สิมบะฮีนะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าอ้อยเปิดเจ้าบอลยกขึ้นมาเจ้าอ้อยว่าไงเตะเรียบร้อยไหมเอายางโดนเกี่ยวเจ้าโกมลเจ้าอิดเตะเรียบร้อยเอาแล้วครับ ทักทายพี่ดลนะครับหรือคุณนพดลจันทิมากำลังรับชมอยู่ที่พะเยาอ่ะขอบคุณมากครับ วันนี้สนามรามอินทรามีคู่ใหญ่ๆอยู่หลายคู่นะครับ อันนี้รองคู่เอกนะครับไม่ใช่คู่เอกนะครับ อันนี้เป็นเจ้าโกมลนะครับเบอร์สิบห้ากำลังจะเสิร์ฟ เอาเสิร์ฟไปแล้วเจ้าออยเปิดหัว เจ้าบอลยกเข้าไปเจ้าออยเตะเรียบร้อย
ตะกร้อดีเปลี่ยนทรง
อยู่หลังเส้นนะครับโอกาสที่จะโดนตะกร้อเต็มๆมีนะครับ ไม่ว่าหน้าแอดมินหรือโทรศัพท์ที่ไหลอยู่นะครับขากล้องหักไปแล้วสองอันนะครับ หลบทันก็ทันหลบไม่ทันก็หน้าแตกนะครับ
นักกีฬาพร้อมตะกร้อเป็นส่ง
มิ้นมิ้นอย่าสูบกับมิ้นเว้ย
หนึ่ง
เอาร้อยเอ็ดสู้ๆครับ เสียงเหนือบอกเอาเสิร์ฟมาเอา เจ้าบอลน้อยเสิร์ฟพัดเน็ตมานะครับเอาแล้วครับเสิร์ฟดีนะครับ
ผมก็ไม่เคยเห็นเจ้าบอลน้อยเสิร์ฟฟรีตา
แล้วก็เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับเกมสิบสามหรือสิบห้า อ่าเกมสิบสามไม่มีดิวนะครับ เสิร์ฟแปรข้ามฟรีหมดนะครับ เจ้าบอลน้อยนำอยู่สองหนึ่งครับเอาเสิร์ฟมาเจ้ากมลเปิดเจ้ากมลยกเข้าไปเจ้าอิดว่าไงเตะเรียบร้อยแล้วครับเอายังไม่เสียนะครับยังได้อยู่กมลยกเข้าไปใหม่เจ้าอิดเตะเข้าไปใหม่ไม่เหลือแล้วครับตอนนี้ สวัสดีครับไปยงมีเวทปีนางนะครับเวทปีนางต้องเตะอยู่แถวคลองเตยนะครับมาไม่ถึงรามอินทราครับ
พร้อมตะกร้อแต้ม หนึ่ง ต่อสอง
หนึ่งต่อสองนะครับ
เอาวันนี้เจ้าโน้ตด้วยครับวันนี้ไม่มาทำหน้าที่นะครับ
เอาเตะเอาเจ้าออยเตะใส่เน็ตแล้วนะครับ เอาแล้วแต้มเท่ากันแล้วครับสองต่อสอง
ครับยังคู่ขี้สูสีกันอยู่ครับ แต้มอยู่ที่สองสองครับ
นักกีฬาพร้อมตะกร้อได้แต้ม สอง ต่อสอง
สองต่อสองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ตะกร้อน้องใหม่นะครับ ของเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวด้วยนะครับ เจ้าโกมลเสิร์ฟดีนะครับเมื่อกี้เจ้าออยเปิดแตก ทำให้ทีมงาน ซีโอขึ้นนำไปสามต่อสอง
ตั้งแต่เขา นักกีฬาพร้อมตะกร้อได้แต้ม สาม ต่อสอง
สามต่อสองครับเจ้ากระบวนเสิร์ฟไปแล้วเอา
แต้มออกครับ
ภาษีมาขอเมียขอนแก่นเนาะ
ผมผมว่าผมต้องเปลี่ยนนะครับตอนนี้ ตอนนี้มีสารเสพติดเยอะนะครับข้างหลังผมสารเสพติดเยอะเลยผมไม่ไหวแล้วครับ ผมหาที่หน่อยครับบนข้างหลังสารเสพติดเยอะเหลือเกิน กินบุหรี่ ผมไม่ไหวครับผมไม่สูบบุหรี่เอ้ามาบังเขาอีก ไปหาที่ใหม่แล้วครับตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วครับ ขอทางหน่อยครับ
เปลือกไม้เหรอวะ
เอาละครับดูท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ไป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 
มีแต่คนสูบบุหรี่ไว้คนไม่สูบบุหรี่ตายก่อน เอาสวัสดีลูกเดี๋ยวพ่อหาที่มุมก่อน หามุมก่อนครับหามุมหน่อยครับแป๊บหนึ่ง ขอหน่อยครับขอหน่อยแป๊บหนึ่งไม่เอาลูกตะกร้อหน่อย ถอยแน่แป๊บหนึ่ง
เอา
ฝั่งนู้นเขาสูบบุหรี่ไล่ไม่ไหวเมาบุหรี่
ฝั่งนี้ก็สูบด้วยนี่
สูบก็สูบไม่ก็หนีละทีเนี้ย เอาละครับเปลี่ยนมุมแล้วครับตอนนี้หนีบุหรี่ ทักทายทั้งร้อยสามสิบเจ็ดท่านนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับให้เพจ ตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับแอดมินบัวขาวนะครับติดตามทางช่อง YouTube ได้นะครับถ้าใครดูไลฟ์สดไม่ทันตอนนี้นะครับ สี่ต่อสองนะครับเจ้าโกมลกำลังจะเสิร์ฟมา เอาเสิร์ฟมาแล้วไม่ข้ามนะครับ วันนี้แฟนตะกร้อเยอะนะครับสองต่อสี่นะครับเจ้าบอลน้อยขอนแก่นกำลังจะเสิร์ฟไป เอาเสิร์ฟไปแล้วเจ้าอิดเปิดหัวเจ้าโกมลยกเข้ามาเจ้าอิดเตะเรียบร้อย คู่นี้เป็นรองคู่เอกนะครับไม่ใช่คู่เอกนะครับ สี่ต่อสองนะครับเจ้าโกมลกำลังจะเสิร์ฟมา เอาเสิร์ฟมาแล้วเจ้าอ้อยเปิดหัว เจ้าบอลยกเข้าไปเจ้าอ้อยว่าไงเตะ เอาเตะเข้าป่าเข้าดงแล้วครับตอนนี้
ไปห้าสี่ ไปห้าสี่ไปสามสองพี่ มามามา มานี่พี่มา เฮ้ย
ขอความร่วมมือ
คุณอามแจงนะครับขอความกรุณาลบราคาต่อรองออกในเพจให้ผมด้วยนะครับ อย่าพิมพ์ราคาต่อรองเข้ามาในเพจนะครับคุณอามนะครับ คุณอามแจงนะครับลบราคาออกให้ผมด้วย แอดมินบัวขาวลบราคาต่อรองออกให้ผมหน่อยครับ เอาทักทายสมาชิกทุกติดตามนะครับตอนนี้เราเจอกันที่สนามรามอินทราสี่สิบแยกสามห้านะครับเป็นแล้วก็รองคู่เอกนะครับเจ้าบอลน้อยขอนแก่นจับคู่กับเจ้าออยร้อยเอ็ดนะครับ สองต่อห้านะครับ เอา เสือไปแล้วเปิด เอา เอาออกนะครับ สามต่อห้านะครับเจ้าบอลเสือไปแล้ว เอาเจ้ากมลเปิดยกขึ้นมาเจ้าอิดว่าไงเตะเรียบร้อยดีนะครับ สมาชิกทุกท่านที่อยู่ไลฟ์สดตอนนี้ครับอย่าพิมพ์ราคาต่อรองมานะครับ ตอนนี้ผมลบออกนะครับ ทักทายทั้งหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดท่านที่ติดตามนะตอนนี้นะครับ ห้าต่อสามนะครับเจ้าโกมลกำลังจะเสิร์ฟมา เอาเสิร์ฟมาเจ้าอ้อยเปิดเจ้าอ้อยยก เจ้าบอลข้ามแล้วเอาแล้วครับนี่ครับบอลน้อยขอนแก่นนะครับ เอาแล้วครับแล้วก็เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับข้ามได้ทั้งหมดนะครับ ทักทายทั้งร้อยหกสิบเก้าท่านนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับอย่าพิมพ์ราคาต่อรองมานะครับ เราดูเป็นเกมกีฬานะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าอิดเปิดหัว โกมลยกขึ้นมาเจ้าอิดว่าไงเตะเรียบร้อยเหมือนกันแอดมินอยู่ข้างหลังก็คอยหลบตะกร้อเหมือนกันนะครับ ห้าต่อสามนะครับ โกบนเสิร์ฟมาเปิดยกว่าไงเจ้าบอลนี่แหละครับ เตะเองยกเองนะครับ เอาทักทายทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามตอนนี้ครับเราเจอกันที่สนามรามอินทราสี่สิบนะครับ เป็นแล้วก็รองคู่เอกนะครับเจ้าบอลน้อยขอนแก่นนะครับจับคู่กับเจ้าออยร้อยเอ็ด ฝั่งที่กำลังจะเสิร์ฟเป็นเจ้าโกมลค่ายซีโอนะครับจับคู่เจ้าอิดนะครับ เอาเสิร์ฟมานะครับเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ คุณสันทรนะครับเตะต่างกันเยอะครับแต่ก็ดูกันยาวๆนะครับเกมสิบสามไม่มีดิวนะครับ พี่เบนซ์นอนน้อยอ้าวไม่รู้แล้วครับใครนอนน้อยนอนมากตอนเนี้ย เจ้าบอลเสิร์ฟไปแล้วครับทัดเน็ตเอาเจ้าโกมลแต่นะครับเอานะครับ ลูกเสิร์ฟเจ้าบอลน้อยขอนแก่นทำงานไปหนึ่งแต้มนะครับได้มาแล้วหนึ่งแต้มไล่มาติดๆนะครับ
นักกีฬาพร้อมตะกร้อได้แต้ม สี่ต่อห้า
สี่ต่อห้านะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้ากมลเปิดแตกเอาแล้วครับเปิดโดนตัวนะครับแต้มเท่ากันแล้วครับ คู่เอกใครนะครับจะเป็นค่ายบางเลนนะครับ
ไอ้เสื้อส้มนั่นเห็นมันตั้งแต่เรียนอยู่มรังสิตมันมันจะไม่จบมรังสิตด้วยซ้ำไปนะมรังสิตที่เรียนมันไม่ติด แต่มันก็ดันไปเรียน
เอาพี่พี่สงัดครับพี่สงัดนามมนตรีสนามกีฬานะครับห้ามสูบบุหรี่เป็นอะไรต่อสุขภาพ
ไม่เป็นไรหรอก ถ้าไม่อยากสูบบุหรี่ออกไปนู่นต้นตาลต้นมะพร้าวนู่น
ใครสูบใครสูบเมื่อกี้ใครสูบประกาศดังๆหน่อยใครสูบใครสูบเยอะแยะ
นักกีฬาพร้อม ตะกร้อแต้ม ห้า ต่อห้า
คู่เอกจะเป็นเจ้าต้านะครับเจ้าต้ากับเจ้าหนึ่งราชวิถีนะครับโอ้เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งบางเลนนะครับ
เก้า ต่อสาม นักกีฬาพร้อมตะกร้อแต้ม
บอกว่า เอฟ ซี พี่บอลนะครับเอา
ต่อห้า
คุณศรีศักดิ์อนุรุณนะครับใส่เสื้อเบอร์ยี่สิบสองหรือบอลน้อยขอนแก่นเรานะครับ เสิร์ฟมาเปิดหัว เอายกเข้าไป เตะเองเล่นเองใส่เน็ตเอาแล้วครับ เจ้าโกมลขึ้นมาหนึ่งแต้มเป็นหกต่อห้านะครับ ทักทายสองร้อยสองร้อยยี่สิบสองท่านเอาเลขสวยนะครับสองร้อยยี่สิบสี่ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับให้เพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวด้วยนะครับ เราเจอกันที่สนามรามอินทราสี่สิบแยกสายมาทุกค่ำคืนวันเสาร์นะครับฝาไม่สางไม่กลับบ้านตะกร้อไม่เลิกเตะเราไม่เลิกไหลนะครับ เอาแล้วครับ เจ้าบอลแตกแล้วนะครับเอาแล้วครับไฮซีโอขึ้นนำไปเจ็ดต่อห้า ห่างกันสองแต้มนะครับ เอาคุณนุกเรียกว่าแอดมินภาคดีนะครับหลบจากฝั่งนู้นมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ สนามกีฬา รามอินทราสี่สี่สนามเปิดนะครับไม่มีโดมนะครับ ช่วงนี้ เป็นช่วง หน้าร้อนยาวเตะกันยาวๆไม่มีฝนนะครับ สบายสบาย เจ็ดต่อห้านะครับ เจ้าโกมลจะเสิร์ฟมาทางไหน เอาเสิร์ฟมาหยอดไม่ข้ามนะครับ เอาบอลสู้ๆว่างั้นครับเอานี่ครับ กำลังจะเสิร์ฟนะครับเจ้าบอลขอนแก่นนะครับนี่นะครับใส่เสื้อสีแดงนะครับเอาเสิร์ฟไปแล้วเจ้าโกมลเปิดที่หลังเท้าเจ้าอิดหยอดเรียบร้อยแล้วครับ เจ้าออยจะถอยนะครับเจ้าอิดไม่เตะนะครับตัดแตะหยอดเบาๆหน้านิดนะครับ เจ็ดต่อห้านะครับตอนนี้ โกมลกำลังจะเสิร์ฟมาเอาเติมมาเจ้าออยเปิดหัวเอายกเข้าไปเจ้าบอลว่าไงเตะเรียบร้อยแล้วครับเตะแบบนี้ไม่มีเกี่ยว แล้วก็เสิร์ฟแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับ ห่างกันอยู่สองแต้มนะครับ แล้วก็เกมสิบสามไม่มีดิวนะครับ ห้าต่อเจ็ดนะครับ นะครับเสิร์ฟหลังเท้าไปเจ้าอิดเปิด โกมลยกเข้ามาเจ้าอิดเตะเข้ามาใส่เน็ตเอาแล้วครับเจ้าโกมลเปิดไม่เข้าแล้วครับเจ้าอิดวิ่งเข้ามาเตะนะครับเตะใส่เน็ตนะครับเอาแล้วครับทำให้เจ้าบอลน้อยขอนแก่น ไล่ตามมาอีกหนึ่งแต้มเป็นหกต่อเจ็ดนะครับ ค่ำคืนนี้อยู่กันยาวๆที่สนามรามอินทราสี่สิบนะครับนี่คือรองคู่เอกนะครับ หกต่อเจ็ดนะครับ เอาเสิร์ฟไปแล้วหลังเท้าติดเน็ตนะครับเอาแล้วครับ แล้วก็ แต้มล็อกนะครับไม่ใช่แต้มไหลนะครับ ใครเสิร์ฟได้ก็ได้แต้ม ใครเสิร์ฟไม่ได้ก็เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เจ็ดต่อหกนะครับ ทีมงานซีโอยังนำอยู่ เอาเสิร์ฟมาเปิดหัว เจ้าอ้อยยกเข้าไปเจ้าบอลเตะเรียบร้อย
ตะกร้อดี
อ๋อเดี๋ยวก็เสือมานบอกชัดเจนมากเลยเว้ย
หกต่อเจ็ดนะครับแต้มยังตามอยู่หนึ่งแต้มยังหนีกันไม่ขาดเอาเสิร์ฟไปแล้ว ออกแล้วครับ
ฟังเกียรติแต่ก็ไม่เจอ
ตะกร้อแต้ม
ตาย
เจ็ด ต่อหก
เจ็ดต่อหกนะครับ เอาเสิร์ฟมา
ไม่ดี
ลงเยอะลงเยอะแต่ก็ลงเยอะ ลงอยู่ข้างในหวานเลย ลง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  ก็ลงเยอะครับ
นักกีฬาพร้อม
แปดต่อหกแล้วครับค่ายซีโอขึ้นนำ
ตะกร้อได้ แปด ต่อหก
เอาเสิร์ฟไปแล้วครับเจ้าบอลเปิด เอายกเข้าไปเจ้าบอลเตะเรียบร้อยแล้วครับแบบเนี้ย
ตะกร้อดี